โอเคนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมเล่นในรหัสนี้ คือ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่รหัสหลักก่อนนะฮะ รหัสหลักของผมอ่ะ คือมันเป็นอย่างนี้เว้ย ผมเปลี่ยนรหัสผ่านไป นี่นะ แล้วมันล็อกอินไม่ได้ทุกคน ผมว่ามันไม่น่าใช่โป๊เพราะเพราะผมแอบส่องรหัสมาหลายวันแล้ว คือมันยังไม่มีอะไรเลย ก็ประมาณนี้ เอารหัสอันนี้ก่อน แล้วก็ทุกคนอาจจะเห็น แอล ดี Player อันนี้ผม เอ เอฟ เค ฟาร์ม ฟาร์มพวกกับผมจะฟาร์ม gem แล้วเอาไปซื้อตัวดีๆ เอามาเอามาถ่ายคลิป <coughs> แล้วผมจะเล่นในรหัสเกเรคุงนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาเล่น map อันนี้แบบนี้ ผมลืมเตรียม ผมลืมเตรียมเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่น Dingus นะครับ นึงนะ ปุ๊บไป นี่นะ เดี๋ยวผมขอเช็คครับแบบ เพราะว่าผมกลัวแบบว่ามันถ่ายนานเกินไปเนาะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าเกมกันเลย นี่นะ แมปชื่อตามนี้เลย Dingus นะฮะ อืม คือถ้าผมเล่นในคอมอ่ะ ผมจะตัด ผมจะตัดไม่ได้ เพราะผมตัดคลิปไม่เป็นในคอมอ่ะ ผมทำได้แค่ถ่ายอย่างเดียวเนาะ อืม เอาหนึ่งนะ อะไรวะ นี่ผมผมเริ่มเอ่อแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าใหม่ก่อน นี่นะแมปชื่อนี้เลย Dingus เผื่อใครอยากเล่นเนาะ อืม อืมอืมอืมโอเคนะฮะ พรุ่งนี้เผื่อไม่ใช่คลิปหน้าผมอาจจะถ่ายอันนี้ก็ได้นะ แต่โอกาสมันน้อยอยู่ เพราะว่า ผมน่าจะไปถ่าย เอฟ ซี Mobile เนาะ ไปไปถ่าย เอฟ ซี Mobile เอฟ ซี Mobile ไอรหัสที่ผมจะจะถ่ายตอนนั้นเนาะ อืม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาถ่ายคลิป อัดคลิป เล่นสนุกสนุก เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ปิดจอก่อน ปิ้ว คลิปก็ยังอัดอยู่นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เริ่มแล้ว ฉันเป็น อี อาร์ แป๊บนึงนะผมขอเปลี่ยนภาษาก่อน โอเคเรียบร้อย เขาไม่รู้ว่าผมเป็นใคร ที่ดูตอนนี้เกมโคตรแหลกเลยครับผม เดี๋ยวค่อยตัด นะ เดี๋ยวค่อยตัด ขี้เกียจ ขี้เกียจตัดตอนนี้ ตอนนี้ดิ คือ ทุกคนก็ไปเล่นที่ชุมชนผมก็ได้นะ ผมก็จะแบบมีนู่นมีนี่ทำเนาะ เผื่อวันไหนผมอยากจะแจกไก่ตัน ผมก็จะไปพิมพ์ในชุมชนเนาะ สุ่มผู้โชคดี ว่าใครจะได้ไก่ตันกันครับเนี่ย ผมว่าผมเล่นเนียนที่สุดแล้วนะ ฮาแน่ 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 Steal Game Open Call ไม่อะไรนะ เกมนี้ผมเล่นชิวๆเลย ชิวแต่ก็ไม่ค่อยชิวมากเท่าไหร่เพราะว่า ผมเออแดกแล้วตอนนี้ โอ้มันแหลกเกินอะทุกคน ทุกคนมันแหลกเกินแป๊บนึง กราฟิกผมปรับต่ำๆหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ย ปกติแล้ว คลิปหน้าผมก็อยากจะไป ถ่ายเบสบอลอยู่ พอดีผมไม่ค่อยมี ผมไม่รู้จะอัดคลิปอะไรเนาะ ผมก็อาจจะไปแบบ ถ่ายเบสบงเบสบอล แต่จะไม่ได้ถ่าย ในรหัสหลักที่ผมเคยถ่ายแบบปกติเนาะ เพราะว่ารหัสมัน มันบินเพราะว่าผมจำรหัสผ่านไม่ได้ เนาะทุกคน ตอนนี้ผมก็แบบ พยายามทำช่อง พยายามทำคลิป ทำคลิปดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามอัดคลิปใส่เพลง ใส่นู่น ใส่นี่ ใส่นั่น อืม แต่เหมือนก็ยังดีไม่พอ คือแบบแต่ละคลิปคือแบบมันไม่มีคนดูเลยทุกคน ผมทำดีที่สุดแล้วนะ โอเค อืม อุ้ยเหลือแค่หนึ่งนาทีเอง ไม่ใช่ว่าเหลือผมคนเดียวนะเนี่ย ใช่ละ ผมแบบเล่นแบบเนียนมาก เนียนแบบโคตรเนียนอะเอา เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ยเออ ไปกันเลย ผมจะไม่เปิดเพลงเพราะเดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์เนาะ มั้งนะ มันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่รู้ เป่ง ผมยังไม่ยิง ผมไปแอบดักก่อน แอบดักแถวนี้ นี่ผมจะดูนะ ถ้าถ้ามันออกถ้ามันออกไปแล้ว quest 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 มันสำเร็จอะ ผมจะดู ยังไม่เสร็จยัง quest ยังไม่สำเร็จแปลว่า อันนี้คนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่คนอันนี้ bot ผมจะเช็คที่ร้านสะดวกซื้อนะ ไอตัวนี้ไอตัวนี้ตัวนี้ ตัวสีน้ำเงิน ไอผมว่าใช่อ่ะ ผมว่าใช่ โอ้ เออว่ะผมลืมดูข้างบนเลยว่า มันเป็นร้านอะไรหรือเปล่า เออตาบอดสิบสองวิ มา เฮ้ยมันผมเห็นว่ะ เหมือนผมเห็น ตรง street ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ดูเลยกันเลยเหรอเนี่ย White Garden นะ White Garden White Garden White Garden เอา ไม่น่ายิงมั่วเลย ผมขอเช็คแป๊บนึงนะโอ้ยเจ็ดนาทีแล้วชิวๆ เดี๋ยวตาเดี๋ยวตานี้จบจบคลิปเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูนู่นนี่นั่นก่อน นะ โอเคจบ อะไรครับ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ วันนี้ก็ก็สนุกอยู่ก็สนุกอยู่ มั้งเล่นเล่นตาสองตา ก็ส่วนวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย We are the champion. Run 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 เอาเอาเอา อ้าวมันเห็นวิ่งมันมันไม่สนใจวะ Run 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 วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน หายตัว เฮ้ย มันจับไม่ได้จริงดิ หรือว่าแม่งแบบเตรียมจะยิงแต่มันไม่ยิง ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ พอแล้ว คลิปก็พอแค่นี้ ลาก่อน บ๊ายบาย